ก็สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทาง Facebook และทาง YouTube นะฮะ ครับก็มาทดลองอีกทีหนึ่งนะฮะกล่อง ควบคุมมอเตอร์ PWM นะครับ ก็ คลิปก่อนหน้าคลิปที่ผ่านมานะฮะได้ทดสอบกับแบต ลูกสีดำนะฮะแบต 45 แอมป์ทดลองอยู่4 วันเต็มๆ นะครับสรุปว่ามันไม่ฟื้นนะฮะ รู้สึกว่ามันจะมีปัญหาอยู่เซลล์หนึ่งนะครับ เซลล์หนึ่งมันตันนะฮะก็คือ เท่าที่หาข้อมูลมาเนี่ยมันจะถ้าเซลล์มันตันเนี่ยคือช่องนั้นน่ะเวลาชาร์จแล้วมันจะไม่เดือดนะฮะ ทำให้ คือเหมือนว่าชาร์จแล้วไฟมันไม่เข้าอยู่ช่องหนึ่งนะฮะ พอเราเอามาใช้ได้แป๊บเดียวเนี่ย นะครับไอเซลล์ที่มีปัญหาเนี่ย มันเก็บไฟไม่ได้นะคือมันชาร์จไม่เข้าในเซลล์นั้นไฟมันก็หมดภายในแป๊บเดียว นะครับ ก็สรุปว่า ถ้าจะแก้ก็คือต้องยิงเซลล์นะฮะเท่าที่ไปหาข้อมูลมานะครับก็คือกระตุ้นอยู่เซลล์เดียวแต่ทีนี้ผม ไม่มีความรู้ตรงนี้นะฮะ ก็เลยยกเลิกไปนะฮะ ทีนี้ก็ลองมาชาร์จแบตที่ใหญ่ขึ้นอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ตัว PWM 24 โวลต์ 10 แอมป์ 250 วัตต์นะครับ แต่ว่าผ่านการ modify มาแล้วนะฮะก็ modify ไปหลายส่วนอยู่ นะครับทั้งลายปริ้นนะฮะพอกตะกั่วเอาตะกั่วเงินนะฮะ ก็พอกไป เพื่อเพิ่มลายวงจรนะฮะเพื่อให้กระแสมันไหลได้สะดวกขึ้นนะครับ ก็ติดซิงค์ระบายความร้อนตอนนี้ก็เอาพัดลมเป่าช่วยหน่อยเพราะว่ามันร้อนนะฮะตอนนี้ก็ชาร์จอยู่ที่กระแส 15 แอมป์ นะครับ แบตลูกนี้ก็85 แอมป์นะฮะ ราวๆ85 แอมป์ เป็นแบตรถยนต์ก็น่าจะอยู่ประมาณนั้นนะฮะ80 แอมป์ 85 แอมป์ นะฮะผมจะตั้งกระแสชาร์จอยู่ที่ ประมาณ 20% นะครับกระแสฟื้นฟูในก็คือแบตลูกเนี้ย มันใช้อยู่กับระบบ โซลาร์เซลล์นะฮะ เมื่อก่อนผมจะใช้แผงโซลาร์เซลล์ชาร์จอยู่นะครับแต่ตอนนี้ผม ทำเป็นระบบสำรองก็คือไม่ได้ใช้งาน ก็คือเอาไว้ standby เวลาไฟดับแต่ทีนี้ไฟมันไม่ได้ดับ ไฟมันก็ไม่ดับในหลายเดือนแล้วนะฮะมันก็ตั้งไว้เฉยๆโดยที่ไม่มีการชาร์จใดๆ นะครับ ทีนี้ผมไปเช็คน้ำกลั่นแล้วน้ำกลั่นเนี่ยมันลดลงไปก็เลยเอาออกมาเติมน้ำกลั่น นะฮะแล้วก็ลองเอามาชาร์จดูผลปรากฏว่าแบตมันต่ำนะฮะเพราะว่าตอนนี้ ชาร์จ ที่ กระแส 15 แอมป์นะฮะแรงดันมันขึ้นอยู่แค่ 14.5 เท่านั้นเอง นะฮะแสดงว่าแบตมันต่ำแล้วก็ตรงตาแมวเนี่ยมันเป็นสีขาวนะฮะแสดงว่าไฟมันลดลงไป นะครับก็เลยเอามาทดลองชาร์จด้วยกล่อง PWM นะฮะลองอัดกระแสไปที่ 15-16 แอมป์ดูว่าเจ้ากล่องมัน PWM ตัวเนี้ยที่ ตัว 250 วัตต์เนี่ย มันจะ ไหวไหมนะฮะที่กระแส 15 แอมป์ 16 แอมป์เนี่ยนะฮะ นะครับก็ค่อนข้างร้อนพอสมควรนะฮะ สายไฟก็ร้อนนะฮะสายไฟเส้นเล็กไปหน่อยหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวต้องเปลี่ยนสายมันแค่ 2.5 square มิลเท่านั้นเองนะฮะ สายเข้าก็ร้อนนะฮะสายเข้าก็เล็กพอกัน นะครับ แต่ว่าก็เดี๋ยวทดสอบไปก่อน นะฮะ แต่ทีนี้ลองดู นะครับก็ผมก็ไปหาข้อมูลตาม YouTube ก็บอกว่า เวลาชาร์จการเดือด ของน้ำ กลั่นนะฮะน้ำกรด ถ้ามันเดือดเป็นฟองเม็ดเล็กๆถือว่าดีนะฮะเดี๋ยวลองดูนะ แล้วก็ผมก็ไม่รู้ว่าถ้าเดือดแบบนี้มันดีหรือเปล่านะฮะ มันก็เดือดเป็นเม็ดเล็กๆขึ้นมาทุกช่องนะฮะเนี่ย ช่องอื่นๆจะมองไม่ค่อยเห็นหน่อยเพราะว่า มัน น้ำส่องจากข้างบน ส่องด้านข้างแล้วกัน มันไม่ค่อยเห็นนะฮะ นะครับมันก็เดือดเป็นเม็ดเล็กๆทุกช่องนะฮะ ดูช่องนี้นะครับช่องด้านขั้วลบ ก็ เขาบอกว่าถ้ามันเดือดแบบนี้นะฮะ ก็ถือว่าดีนะครับในการชาร์จถ้ามันเดือดเป็นเม็ดใหญ่ๆขึ้นมา จากข้อมูลที่หามานะผมก็ไม่ทราบตรงนี้เขาบอกว่าถ้ามันเดือดเม็ดใหญ่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับถ้าเดือดเป็นเม็ดเล็กๆถือว่า ดีนะฮะ PWM ก็ความถี่ก็โอเค นะครับ ก็เดี๋ยวจะลองชาร์จทิ้งไว้ จนตาแมวจนกว่าตาแมวมันจะเขียวนะฮะ ตอนนี้มันยังขาวอยู่นะครับ ทดลองกล่อง PWM Motor ด้วยนะฮะ จริงแล้วผมไปหาข้อมูลมาเนี่ย นะครับ โดยส่วนใหญ่เลย ไม่ใช่ส่วนใหญ่นะฮะ โดยส่วนหนึ่งนะฮะที่เพื่อนสมาชิก คนที่ อาจจะเป็นร้านชาร์จแบต หรือว่าคนที่เล่นโซลาร์เซลล์นะฮะที่มีแบตเยอะๆเนี่ย เขาก็ใช้กล่อง PWM มอเตอร์นี่แหละกล่องควบคุมมอเตอร์นี่แหละไปดัดแปลง นะครับ ผมก็เพิ่งรู้นะฮะสรุปว่าผม ล้าหลังกว่าเขานะฮะจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ คือไม่ได้ คุกคีเกี่ยวกับแบตเตอรี่ นะครับแต่ผมใช้กับโซลาร์เซลล์อยู่เนี่ย4ลูกนะฮะแต่ว่าก็ไม่เคยเอามาชาร์จเลยปกติชาร์จผมก็ใช้มันจะมีเครื่องชาร์จนะฮะ มีเครื่องชาร์จ24โวลต์อยู่นะครับนานๆก็จะใช้ทีนึงก็ไม่ได้สนใจตรงนี้หรอกว่า เวลาชาร์จแล้วมันจะเดือดยังไงมันจะเดือดทุกช่องหรือไม่อะไรไม่เคยดูนะฮะไม่ค่อยได้สังเกต นะครับทีนี้ก็จากการหาข้อมูลทั้งในเว็บทั้งใน YouTube ก็ได้ความรู้มาเยอะ นะฮะเกี่ยวกับแบตเตอรี่ นะทีนี้เราได้ความรู้นี้มาเราก็มาปรับปรุงแบตเตอรี่ที่เรามีอยู่นะฮะเพื่อ ยืดอายุการใช้งาน นะครับ16 แอมป์นะฮะ ก็คิดว่าสบายๆอยู่นะฮะสำหรับกล่อง ควบคุมมอเตอร์ตัวนี้นะฮะ พัดลมเป่าหน่อยนึงอันนี้พัดลมมันเป็นพัดลมรอบต่ำด้วยก็ลมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ก็เอามือจับก็ พอมีความร้อนนะฮะ นะครับก็จะมีลูกนู้นอีกลูกหนึ่งนะฮะลูกนู้นชาร์จไปแล้วนะครับแต่ชาร์จไปแค่แป๊บเดียว นะฮะ ก็เอาลูกนี้มาลองก่อนนะครับมีอีก2ลูก เพราะโซลาร์เซลล์ผมเป็นระบบ48โวลต์เดี๋ยวต้องไปยกออกมาอีก2ลูกเพื่อมาเติมน้ำกลั่น นะครับยังไงก็ ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวไปยกแบตอีก2ลูกมาเติมน้ำกลั่นแล้วลองชาร์จดูนะครับ ได้ผลประการใดเดี๋ยว มาถ่ายคลิปมาเล่าให้เพื่อนสมาชิกได้ฟังกันใหม่นะฮะ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ